สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อากาศแจ่มใสมากค่ะ ในสวนของเราหญ้าขึ้นยาวมากเลย เด็กน้อยเจ้าแพนด้าออกมาวิ่งเล่นในสวนค่ะพอมาเจอหญ้ายาวๆคงจะชอบใจมากเลยนะคะล้มตัวลงไปนอนแล้วก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้เลยค่ะไม่ไปไหนเลยชอบเหรอครับแพนด้าครับแพนด้าแพนด้าจ้าแพนด้าเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปแพนด้าไปให้ท่านผู้ชมชมนะลูกท่านผู้ชมคงจะมีความสุขเหมือนกับที่แพนด้ากำลังมีความสุขอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับแพนด้านั่งเล่นอยู่ใช่ไหมครับนั่งเล่นอยู่อันน่ะแพนด้ากระโดดแพนด้าน้อยเลือกที่นอนได้ตามสบายเลยใช่ไหมลูกที่นอนนุ่มๆเหมือนพรมเลยใช่ไหมลูกพรมสีเขียวของบ้านเราเองครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับแพนด้าก็มีที่นอนนุ่มๆเหมือนกันนะครับแพนด้ามีความสุขไหมลูกฮะแพนด้าชอบทุ่งหญ้าไหมลูกชอบเหรอครับแพนด้า happy มากเลยใช่ไหมลูกโอ้แพนด้าน่าสนุกนะแบ่งความสุขไปให้ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะลูกให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าบริเวณที่แพนด้าอยู่นี้มีทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยครับเวลาที่หญ้าขึ้นเขียวๆอย่างนี้แพนด้าชอบออกมาวิ่งเล่นมากๆเลยครับแพนด้าชอบนอนเกลือกไปเกลือกมาอย่างนี้แหละครับนอนจนหญ้านุ่มไปหมดเลยครับจากหญ้าสูงท่วมก็เหลือเท่านี้แหละครับเป็นสนามเด็กเล่นของแพนด้าละครับจ๊ะเอ๋แพนด้าอยู่ไหนเอ่ยแพนด้าอยู่ไหนครับหญ้ามิดบังหมดแล้วแพนด้าแพนด้าครับหญ้าบังแพนด้าหมดแล้วมองไม่เห็นเลยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอายุนี่เองแพนด้าครับโหมองไม่เห็นตัวแพนด้าเลยนะครับแพนด้าถ้าจะมีความสุขมากเลยนะครับลมพัดเย็นๆต้นหญ้าไหวเอ็นไปลู่ลมไปสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ มีแพนด้าน้อย มาเล่นอยู่ในสวน ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อคืน เช้านี้ยังไม่มีฝนค่ะ ตอนนี้เย็นแล้ว ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ อากาศก็เลยสดชื่นแจ่มใส หญ้าก็ไม่เปียกแฉะแล้วค่ะ ลงมาวิ่งเล่นในสวน ลงมาชม ลงมาชมหญ้า วันนี้ให้แพนด้า เป็นตัวนำเลยนะครับ แพนด้าครับ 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 แพนด้า แพนด้ากับหญ้ากอสวย ใช่ไหมลูก แพนด้ากับหญ้ากอสวยๆ สวยมากๆเลย แพนด้าก็ดู happy มากๆเลย แพนด้าไม่ใช่เล่นน้ำอย่างเดียวนะท่านผู้ชม แพนด้าก็ชอบชมธรรมชาติเหมือนกันครับ ใช่ไหมครับ อืม แพนด้าชอบนอนเล่นที่สนามแบบนี้ละครับ สนามหญ้าของแพนด้าครับผม เฮ้ อาจารย์เอจ้าเอจ้าเอ แพนด้าลายจุด ใช่ไหมลูก แพนด้าลายจุด แพนด้าสุดหล่อ สุดหล่อ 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 แพนด้าอยู่ในทุ่งหญ้าสุดหล่อเลยครับ อันน่ะ แพนด้าอยู่ในทุ่งหญ้า สนุก happy เหลือเกินครับท่านผู้ชม มองไปทางโน้นก็ทุ่งหญ้า ยาวเลยครับ คลิปนี้ของแพนด้าโดยเฉพาะเลยนะ ดีใจไหม หัวเราะฮ่าฮ่าให้ขอมือหน่อย อันแน่ พอ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับลูก ท่านผู้ชมครับ แพนด้าขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เมตตาบ้านหลังน้อยๆของแพม pamanhappy แล้วแพนด้าจะกลับมาส่งความสุขให้ท่านผู้ชมใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้แพนด้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ ดีมากลูก บ๊ายบาย